สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับ วันนี้เรามาติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็ได้มีการประกาศผลการลงทะเบียนเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ และหลังจากนี้เราจะต้องทำอะไรต่อกันบ้างนะและสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่นะครับ เดือนธันวาคมนี้จะมีเงินอะไรเข้าบ้างนะครับผม เดี๋ยวมาติดตามความคืบหน้าทั้งหมดได้จากคลิปนี้กันเลยนะครับ
ไม่อยากพลาดคลิปสำคัญคลิปใหม่ๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ช่อง STEEL Play Channel เอาไว้นะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับความคืบหน้าล่าสุดของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มีการประกาศผลการลงทะเบียนของโครงการเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ โดยข้อมูลล่าสุดของผู้ที่ลงทะเบียน และก็ผู้ที่ได้มีการยื่นขอแก้ไขข้อมูล ระหว่างวันที่ ห้า กันยายน ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ โดยมีผู้ที่มีสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ทั้งสิ้นนะครับ สิบเก้าล้านหกแสนสามหมื่นสามร้อยสี่สิบเจ็ด รายนะครับ แล้วก็ผู้ที่มีสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับ ทั้งสิ้น หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบสาม รายนะครับ โดยจำนวนของผู้ที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่ ห้า กันยายน ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก็มีผู้เข้าร่วมลงทะเบียนทั้งสิ้นนะครับ ยี่สิบสองล้านสองแสนเก้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม รายนะครับผม โดยเป็นการลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์นะครับ เก้าจุดหก ล้านรายนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนผ่านหน่วยงานที่รับลงทะเบียนนะครับ ทั้งสิ้น สิบสองล้านหกแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบสาม รายนะครับผม และจังหวัดที่ลงทะเบียนสูงสุด ห้า อันดับแรกนะครับ ประกอบไปด้วยจังหวัดนครราชสีมานะครับ อุบลราชธานี กรุงเทพมหานคร ขอนแก่น แล้วก็จังหวัดศรีสะเกษนะครับ โดยแบ่งออกเป็นผู้หญิงนะครับ ห้าสิบห้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ผู้ชายอีก สี่สิบสี่จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ อยู่ในช่วงระหว่างอายุ สามสิบหก ไปจนถึง หกสิบเก้า ปีนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับ ที่เข้าไปตรวจสอบผลการลงทะเบียนล่าสุดนะครับ และปรากฏว่าลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับผม ณ ปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ก็ได้สิ้นสุดระยะเวลาของการยื่นขอแก้ไขข้อมูลแล้วนะครับผม หมายความว่านะครับท่านจะไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนี้แล้วนะครับผม โดยรอบการยื่นขอแก้ไขข้อมูลนะครับผมก็ได้เสร็จสิ้นไปแล้วเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ได้มีการประกาศผลการลงทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นการประกาศผลการลงทะเบียนครั้งสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม สำหรับขั้นตอนแรกก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม นั่นก็คือขั้นตอนของการตรวจสอบผลการลงทะเบียนนะครับสำหรับท่านใดที่ผ่านขั้นตอนที่หนึ่งมาแล้วนะครับผม ต่อมานะครับ เราจะมาอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาคุณสมบัติทั้งในส่วนของผู้ที่ลงทะเบียน และสำหรับท่านใดที่ลงทะเบียนแบบมีครอบครัว ก็จะมีการตรวจสอบข้อมูลสมาชิกในครอบครัวของท่านด้วยนะครับผม โดยขั้นตอนของการพิจารณาคุณสมบัตินะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โดยจะมีการตรวจสอบในเรื่องของรายได้นะครับ แล้วก็ทรัพย์สินทางการเงิน เงินกู้นะครับ แล้วก็อสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับผม แล้วก็จะมีการประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่ไม่ผ่านการพิจารณาคุณสมบัตินะครับ ก็ยังสามารถยื่นขออุทธรณ์ผลได้นะครับผม โดยสามารถยื่นขออุทธรณ์ผ่านทางเว็บไซต์นะครับ แล้วก็นำข้อมูลต่างๆนะครับ ไปยื่นต่อหน่วยงานที่ท่านไม่ผ่านคุณสมบัติได้โดยตรงนะครับผม และขั้นตอนสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือขั้นตอนของการยืนยันตัวตนที่ธนาคารนะครับผม ซึ่งจะเริ่มให้ยืนยันตัวตนได้ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เช่นกันนะครับผม โดยเราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราต้องการไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารไหนนะครับ ซึ่งจะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด สาม ธนาคารนะครับ ธนาคารแรกนะครับ ก็จะเป็นธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน หรือว่าธนาคารธกสก็ได้นะครับผม ก็ให้เลือกสาขาธนาคารที่เราสะดวกในการเดินทางที่สุดนะครับ และสำหรับขั้นตอนการยืนยันตัวตนที่ธนาคารของกลุ่มผู้ที่ไม่สามารถติดต่อคู่สมรสได้นะครับผม ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกนะครับก็จะเป็นกลุ่มเปราะบางนะครับผม กลุ่มเปราะบางก็คือผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ หรือว่าผู้พิการ หรือว่าผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถติดตามคู่สมรสได้นะครับผม แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ จะเป็นกลุ่มผู้ลงทะเบียนทั่วไปนะครับ กลุ่มผู้ลงทะเบียนทั่วไปก็คือผู้ที่มีอายุต่ำกว่า หกสิบ ปี หรือไม่ใช่ผู้พิการ หรือผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถติดตามคู่สมรสได้นะครับผม สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนนะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนแล้วพบว่าท่านเป็นผู้มีสิทธิ์ตามโครงการนะครับ ผู้ลงทะเบียนจะสามารถใช้สิทธิ์ตามโครงการปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ก็ต่อเมื่อนะครับ สำหรับกลุ่มเปราะบางนะครับ จะต้องไปทำการยืนยันตัวตนที่ธนาคารนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม แห่งตามที่แจ้งไปนะครับ ก็คือธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน หรือว่าธนาคารธกสก็ได้นะครับผม สำหรับกลุ่มผู้ลงทะเบียนทั่วไปนะครับผม จะต้องนำใบสำคัญการหย่านะครับ หรือว่าเอกสารอื่นใดที่คณะกรรมการกำหนด ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารที่กระทรวงการคลังกำหนดนะครับ นั่นก็คือธนาคารทั้งสามแห่งตามที่ได้แจ้งไปนั่นเองนะครับผม โดยสามารถไปยืนยันตัวตนได้ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เช่นกันนะครับ แต่สำหรับบุคคลทั่วไปนะครับ ที่เป็นคนโสด หรือว่าคนที่ไม่ได้มีคู่สมรสนะครับ ก็สามารถไปยืนยันตัวตนได้ตามปกติเลยนะครับผม หลังจากที่เราได้ทำการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีข้อความแจ้งนะครับว่าท่านเป็นผู้มีสิทธิ์ตามโครงการนะครับสำหรับผู้ลงทะเบียนนะครับที่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ และก็การยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะครับ จะสามารถใช้สิทธิ์ผ่านทางบัตรประชาชนได้นะครับผมโดยโครงการในรอบใหม่นี้นะครับจะใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนะครับจะไม่ได้ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรคนจนเหมือนเดิมแล้วนะครับ แต่สำหรับกำหนดการที่จะให้เริ่มใช้สิทธิ์นะครับ เดี๋ยวยังไงรอทางกระทรวงการคลังประกาศให้ทราบอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ และสุดท้ายนะครับผมในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็จะมีเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับคนเก่านะครับผมที่ถือบัตรอยู่นะครับ โดยในวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับผมก็จะมีวงเงินซื้อสินค้าเข้าบัตรนะครับ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะครับ แล้วก็ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะครับ หนึ่งร้อย บาทต่อ สาม เดือนนะครับ แล้วก็ค่าโดยสารรถสาธารณะ ห้าร้อย บาทนะครับผม และในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนะครับ ก็จะมีเงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทนะครับ แล้วก็จะมีเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทนะครับ แล้วก็ในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะครับ ก็จะมีเงินเพิ่มเบี้ยความพิการเข้า สองร้อย บาทนะครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตกันประมาณนี้นะครับ
สุดท้ายนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ และก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Play Channel นะครับผม ส่วนท่านใดนะครับที่มีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ สามารถพิมพ์สอบถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ